ขอถวายความระลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพพระวชิรวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระทุกรูป และก็ขอเจริญพร สาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะมาแสดงธรรมปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยม วันนี้ขอปรารภหัวข้อธรรมว่า คนเราสามารถเลือกเกิดได้ หลวงพ่อวิริยังท่านเคยได้แสดงธรรม โปรดญาติโยม กันหนึ่ง ท่านได้กล่าวถึงการที่จะเลือกเกิดได้ ท่านว่าคนเรานี้ สามารถที่จะเลือกเกิดได้ เลือกตอนไหน เลือกตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ถ้าว่าลมหายใจเฮือกสุดท้าย เมื่อเรามีชีวิตอยู่ จนถึงลมหายใจเฮือกสุดท้าย ลมสุดท้ายนี่แหละจะเป็นตัวเลือกเกิด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลมหายใจเฮือกสุดท้ายนี้เกิดขึ้น เราสามารถเลือกไปเลยว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไร จะไปเกิดเป็นคน ไปเกิดเป็นสัตว์ ไปเกิดเป็นเทวดา ไปสู่สุคติ ไปสู่ทุคติ ก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ ฉะนั้น การเลือกเกิดนี่ถ้าว่าเลือกตรงนี้ ไม่ใช่ตายไปแล้วไปเลือกนะ ไม่ใช่ แต่เลือกตอนที่กำลังมีชีวิตอยู่นี่แหละ ที่นี่ระหว่างที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี้ ก่อนที่จะไปถึงลมหายใจเฮือกสุดท้าย มันต้องมี สิ่งที่จะต้องทำให้เห็นก่อนที่จะไปเลือกตัวนั้น เช่น การใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราลองถามตัวเองสิว่าก่อนที่จะไปเลือกอย่างนั้น เราเคยสร้างคุณงามความดี หรือทำกรรมเช่นใดไว้ บางคนทำแต่กรรมชั่ว ทำแต่สิ่งไม่ดี ทำแต่สิ่งที่เดือดเนื้อร้อนใจตนเอง เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่น เวลาใกล้จะสิ้นลมหายใจ หรือว่าง่ายๆก็คือกำลังจะตายเนี่ย นะนิมิตที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่ มันจะเลือกได้ มันก็เป็นในทางไม่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ ชีวิตของเราเนี่ย ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้ทานรักษาศีลภาวนา ลมหายใจเฮือกสุดท้ายนั้น มันก็จะเกิดนิมิตขึ้นมาที่มันเป็นบุญเป็นกุศล เหมือนครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านบอกว่า ก่อนใกล้จะตายเนี่ยมันจะเกิดนิมิตเกิดขึ้นอยู่สามอย่าง หนึ่งก็คือกรรมารมณ์ กรรมารมณ์ก็คือกรรมที่เราเคยทำกรรมที่เราเคยสร้าง เช่นตอนอยู่มีลมหายใจอยู่ณขณะนี้ เราทำกรรมเช่นใดไว้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทำดีความดีนั่นแหละมันจะเป็นนิมิตเกิดขึ้น ถ้าทำกรรมไม่ดี เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยลักทรัพย์เคยประพฤติผิดในกาม สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเป็นนิมิตเกิดขึ้นแก่เรา เขาเรียกว่ากรรมมันมาบันดาลให้มันเห็น นี่ก็เรียกว่ากรรมารมณ์ ประการที่สองเขาเรียกว่ากรรมนิมิตตารมณ์ คือว่าง่ายๆนิมิต เห็นเป็นอุปกรณ์ในการทำกรรม เช่นบางคนทำความชั่ว นะมันก็จะเกิดอุปกรณ์ขึ้นมาแล้ว เช่น เกิดเป็นหอกบ้าง นะเป็นธนูบ้าง นะหรือเป็นของที่เราใช้ในการทำความชั่ว บางคนเล่นการพนันก็เกิดเป็นสิ่งที่ เราเล่นการพนันน่ะ มันเกิดขึ้น เคยดื่มสุราเมลัยขวดเหล้าขวดเบียร์ก็จะเกิดขึ้น นะถ้านิมิตแบบนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าในทางไม่ดี เมื่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายมันไปกำหนดเอา มันก็ไปในทางไม่ดีเขาเรียกว่าทุกขติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ เรา ทำคุณงามความดีเช่น มาใส่บาตรวัดศรีรัตนธรรมาราม หรือเราใส่บาตรเราทำคุณงามความดี สิ่งไหนก็ตามมันก็จะเกิดขึ้นทีนี้อุปกรณ์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นเช่น เกิดเป็นขันบ้างขันที่ใช้ในการตักบาตรบ้าง หรือแม้แต่สิ่งที่เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำคุณงามความดีก็จะเกิดขึ้น ถ้าเมื่อไหร่เป็นอย่างนี้แสดงว่านิมิตในทางที่ดี นะเมื่อเรายึดเอาไว้ จับเอาไว้ก็ไปสู่สุคติ คือสถานที่เป็นสุข ประการสุดท้ายเขาเรียกว่า นะเป็น นิมิตตารมณ์ คตินิมิตตารมณ์ หรือก็เรียกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็เรียกเป็นอารมณ์สุดท้าย บางทีคนใกล้จะตายเนี่ยมันจะเกิดนิมิต นิมิตในที่นี้หมายความว่าบางทีเห็นเป็น ไฟบ้างเห็นเป็น สิ่งร้อนบ้าง ใครเห็นอย่างนี้ก่อนตายนี่ตกนรก นะเพราะนรกนี่มันเป็นสถานที่ร้อน เห็นแล้วว่าโอ้โหสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับเราจิตมันจะไปยึดเอาไป พอยึดแล้วมันลงนรกเลย นะไปในทางไม่ดี แต่บางคนบางทีเห็นเป็น แกบบ้างเห็นเป็น ของอสุภะเช่นน้ำเลือดน้ำหนองเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามเรายึดเอาตัวนี้นิมิตสุดท้ายตัวนี้ อาจจะไปเกิดเป็นเปรตอาจจะไปเกิดเป็นอสุรกาย นะเพราะเราไปยึดเอาสิ่งนั้น หรือบางที นะเกิดเป็น เห็นเป็นภูเขาบ้าง เห็นเป็นแม่น้ำลำธารบ้าง เห็นเป็นป่าบ้างอย่างนี้ นะ บางทีเห็นเป็นตัวสัตว์บ้าง ถ้าเมื่อไหร่จิตเห็นอย่างนั้นอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่มันจะนึกเห็น เพราะฉะนั้นจิตดวงสุดท้ายนี่สำคัญ นะหรือนึกถึงบุญ นึกถึงกุศลหรือนึกถึงพระรัตนตรัย เมื่อไหร่ก็ตามจิตไปยึดอย่างนี้ก็มีสุคติเป็นที่ไป ถ้าเรานึกถึงบาป บาปนั่นแหละจะเป็นผลของเรา ฉะนั้น การเลือกเกิดนี้เลือกเกิดตอนนี้ ทีนี้ก่อนมีชีวิตอยู่นี่ถ้าเราไม่สร้างคุณงามความดีไว้นิมิตเหล่านี้ที่กล่าวมามันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา ใครเคยทำกรรมชั่วมา กรรมชั่วนั่นแหละมันจะมาเป็นนิมิตสุดท้ายแก่เรา แต่ถ้าทำกรรมดีมากรรมดีนั้นก็จะเป็นนิมิต สุดท้ายแก่เราให้เราเลือกไปเกิด เอ้าสุดท้ายท่านบอกว่าถ้าอยากมาเกิดเป็นคนล่ะ นิมิตที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะเกิดมันจะเห็นเป็นก้อนเลือด ก้อนเลือดก้อนเนื้อ หรือเห็นเป็นครรภ์มารดา นั่นแสดงว่าตายไปแล้วจะมาเกิดเป็นคนแน่นอน เพราะฉะนั้น ก่อนตายเรายังไม่เคยสร้างคุณงามความดีรีบสร้างรีบทำ เพราะความตายมันไม่ได้มาบอกนะว่าจะมาวันไหน ก็ดึงบอกว่าพูดหยาบๆก็บอกว่าไม้ทิ่มเหงือกยังเสือกตายก็มี บางคนนอนอยู่เฉยๆก็ตายก็มี นะพอถึงคราวตายนี่มันเลือกไม่ได้ ก็ได้บอกว่าความตายนี่เปรียบเสมือนเงาตามตัว ฉะนั้น อย่าประมาทกับชีวิตเพราะเมื่อไหร่ประมาทกับชีวิต คติที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ดีสำหรับเราก็ได้เพราะเรานี่ตายแล้วไม่ใช่จะไม่มาเกิดอีกนะ มีคติเดียวที่ตายแล้วไม่มาเกิดคือพระอรหันต์ ตราบใดก็ตามยังไม่เป็นพระอรหันต์ต้องตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนี้อยู่ตลอด ไม่เกิดเป็นพรหมก็ไปเกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นเทวดาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นมนุษย์ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือบางทีเป็นอมนุษย์เป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์นรกเวียนอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทกับชีวิตไม่ใช่ว่าเราตายไปแล้วเราจะมาเกิดเป็นคนตลอดไม่มีทาง นะท่านถึงบอกว่าเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่งลอยในทะเลมีห่วงห่วงหนึ่ง นะเต่าตาบอดตัวนี้ลอยมาปั๊บมันโผล่หัวขึ้นหัวมันโดนห่วงพอดีนั่นคือการเกิดเป็นคนครั้งหนึ่ง นี่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราเป็นเต่าตาบอดตัวนั้นนะ นะถือว่าเราเป็นผู้มีบุญมาก ฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้การมีชีวิตอยู่ของเรา เป็นไปด้วยความประมาท รีบเร่งสร้างคุณงามความดีอาจจะไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ในชาตินี้แต่อย่างน้อยๆความดีนั้นก็จะเป็นผล เป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่สถานที่ดีต่อต่อไป ถ้าเมื่อไหร่ความดีมันครบบริบูรณ์สมบูรณ์แล้ว ความเป็นพระอรหันต์ก็จะเกิดขึ้นแก่เราไม่อยากเป็นมันก็เป็น เหมือนที่หลวงพ่อท่านว่าเวลาทำสมาธิท่านว่า นะทำเพื่ออะไรก็เก็บสะสมพลังจิตพลังจิตคืออะไรพลังจิตก็คือกำลังจิต กำลังจิตคืออะไรกำลังจิตก็คือบุญวาสนาบารมีนั่นเอง เกิดจากอะไรเกิดจากให้ทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนาโดยเฉพาะภาวนามันได้มาก ยิ่งทำมากได้มากแต่ทั้งสามอย่างนี้ต้องใช้ใจน้อมในการทำ ถ้าเมื่อไหร่ ใจมันไม่น้อม ส่วนมากอานิสงส์มันได้น้อย เพราะฉะนั้นปฏิบัติให้ใจมันปฏิบัติ กายนี้ปฏิบัติด้วยใจน้อมปฏิบัติด้วยนั่นแหละอานิสงส์มันถึงจะมีมาก เวลาเราใกล้จะตายลมหายใจเฮือกสุดท้ายมันจะนึกเห็นได้ง่ายนั่นเอง ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สาธุ